ครับอีสานล้านช้างนะครับกลับมาอีกแล้วหลังจากนางรำนะฮะ ตอนนี้ก็จะมาเจอเขาเรียกว่าน่าจะเป็นติดพิมพ์นะฮะเป็นติดพิมพ์ อันนี้รู้สึกผสมผสานวัฒนธรรม มี เหมือนใบลานหรือใบตาลนะฮะ เป็นน่าจะเป็นใบลานใบตาลนะฮะติดพิมพ์เทียนและก็แกะสลัก น่าจะเป็นต้นกล้วยนะฮะต้นกล้วยนะครับ สวยงาม นี่ก็จะเป็นเหมือนม้า เป็นช้างนะครับ สวยงามนะฮะ คือผมก็เรียกชื่อไม่ถูกนะฮะ เหมือนในป่าหิมพานต์นะครับ อันนี้จะเป็นเทียนนะฮะ นี่เทียน สวยงาม สวยงามมากนะครับ ดูครับอันนี้จะมาจาก อำเภอพิบูลมังสาหารนะฮะ อำเภอพิบูลมังสาหารนี่จะเป็น วัดนะฮะก็คือหลวงปู่เสานะครับ เป็นอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะฮะ อันนี้เป็นแกะสลักนะครับสวยงาม ก็มีขบวนเยอะมากนะครับ คือ แอดมินก็เดินไม่ไหวนะครับก็เดี๋ยว ตอนเย็นก็จะมีจอดโชว์นะฮะอันนี้ก็มีนางรำเหมือนกันนะฮะมีนางรำ ครับก็มีนางรำเหมือนกัน ก็คือ รำเป็นช่วงๆนะฮะ เป็นสาวๆทั้งนั้นเลยฮะวัดนี้เป็นสาวๆทั้งนั้นเลย มีแต่สาวๆครับเดี๋ยวผมดูชื่อกันนะครับวัดอะไร วัดอะไรนะฮะ วิ โอเค วัดแสนสุขอ๋อนี่บ้านเกิดผมเลยนะครับเนี่ย <laughs> วัดแสนสุขบ๊ายบาย จะมีญาติผมไหมเนาะอยู่นี่ ครับ นี่เป็นบ้านเกิดจริงๆครับขนลุกเลย <laughs> ไม่ได้กลับบ้านมาประมาณ30 กว่าปี <laughs> ครับ มีแต่สาวๆนะฮะ ช่องอีสานล้านช้างครับ อันนี้ขบวนยาวมากเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวแอดมินพอแค่นี้ก่อนนะครับ